เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
สร้างงานศิลปะ
หรือสร้างศิลปิน
สร้างสิ่งที่สูงที่สุด
หรือสร้างคุณค่าจากสิ่งที่อยู่ต่ำสุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด
หรือให้มากที่สุด
แข่งขัน
หรือแบ่งปัน
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
นิยามของความสำเร็จแตกต่างกันไป มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน